ครับกับสวัสดีท่านผู้ชมทางช่องบรรพจน์ Channel นะครับ มีผ้าพี่ผ้าน้องมาเบิ่งง้อพอพันธุ์ครับ พอพันธุ์เสื่องน้ำบานเนี่ยนะครับ อันนี้เพิ่นเสื่องม่านละหาร้อยนะครับ พี่น้อง นี่ครับ ให้ลูกดีนะครับ ให้ลูกหนังดีครับงวดตัวนี้ ครับผ้าเบิ่งรอบๆนะครับ เป็นตัวเนื้อตัวหนังเลยนะครับ นี่ครับ เสื่องน้ำบานม่านละหาร้อยนี่ครับพี่น้องบ้านเฮานะครับ นี่ครับ เป็นงัวประมาณสี่ห้าปีนะครับก็ยัง เสื่องเร็วอยู่นะครับพอพ่อสิบนาทีได้ครับ ตัวนี้ บ่ได้คุ้มโดนนะครับ นี่ครับ ใหญ่นะครับซ้ำสร้างหน่อยบ่ล่ะพี่น้องสูงร้อยสี่สิบห้านะครับ นอกตั้งหลังตรงเลยครับนี่ ไข่หำดำครับ ครับผ้าเบิ้งรอบๆนะครับ เดี๋ยวเบิ้งไถ่ครับเต็มๆเลยครับ แข้งขาใหญ่นะครับ สีก็ประมาณนี้แหละครับ ให้ลูกหนังดีครับ พี่น้อง มีผลงานการใจลูกหลายตัวนะครับ เป็นรอยแล้วครับตัวนี้ นี่ครับ อันนี้เป็นงัว เสื่องน้ำบานนะครับ ผสมโตนะครับนี่ นี่ครับ เสื่องเร็วครับ พี่น้อง บ่ค่อยได้ซ้ำเนาะครับ พี่น้องมันน้ำเชื่อดีครับเพิ่นเลี้ยงดีบำรุงดีนะครับ นี่ครับ ใหญ่หนาเลิกนะครับ นี่ครับใหญ่หนาเลิกดีนะครับ นี่ครับ พาพี่พาน้องมาเบิ่งครับ มันเป็นงัวใหญ่ครับ งัวใหญ่บ่ดื้อนะครับเฉียงๆเลยนะครับ หางยาวๆลำๆเลยครับนี่ นี่ครับ ให้ลูกเป็นเจ้าเนื้อเจ้าหนังนะครับ งัวใหญ่นะครับ ครับผู้ใดเข้ามาเบิ่งฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่องบรรพต Channel นะครับ ขอบคุณครับ